ไหมคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิจิตรค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปชมพิธีเจริญอายุวัฒนมงคล 98 ปีหลวงปู่นวลอัครธรรมโมนะคะ หรือว่าพระครูพิเศษสุทธิคุณค่ะ เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทุ่งนะคะ แล้วก็มีพิธี ทอดผ้ากฐินสามัคคีวัดศรีสุทธาวาสอำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตรค่ะ ไปชมพร้อมกันค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับเป็นงานฉลองครบรอบอายุวัฒนมงคล 98 ปีหลวงปู่นวลอาคธรรมโมเทพเจ้าแห่งท้องทุ่งวัดศรีสุทธาวาสหนองจอกซึ่งวันนี้ก็นอกจากจะได้มีพิธีเจริญพุทธมนต์ และมีพิธีพุทธาภิเษกพญาครุฑเครื่องรางรุ่นแรกของหลวงปู่นวลนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนศิษยานุศิษย์เข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากและนอกจากนี้ในช่วงบ่ายยังมีพิธีทอดกฐินสามัคคีนะครับที่มีเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธาได้ รับเป็นเจ้าภาพกฐินและร่วมกับพี่น้องชาวบ้านหนองจอกเป็นกฐินสามัคคีจะได้ทอดในช่วงบ่ายครับผม บรรยากาศก็มีศิษยานุศิษย์และบรรดาญาติพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาหลายๆท่านได้เดินทางมาร่วมงานกัน มากเหมือนเช่นทุกๆปีครับ
คณกฤช มัชฌิมา The People Show รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ
เดี๋ยว